สวัสดีครับ สมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านนะครับรวมถึงแฟนคลับ FC ที่ติดตามรายการหมอดูทองคำนะครับ วันนี้ก็วันพุธที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ เวลาอัดคลิปในที่เวลา 10:45 นาทีนะครับ ก็วันนี้ก็มาทำเป็นคลิปเฉพาะกิจให้นะครับ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เพื่อที่ว่านักลงทุนทองคำทุกท่านครับ จะได้นำแผนวันนี้นะครับไปอัปเดตนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนแผนการลงทุนทองคำในพอร์ตของท่านได้นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ดีครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกันนะครับ ส่วนใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครมีคำติชมแบบไหนนะครับ ก็พิมพ์มาได้เลยนะครับ ส่วนใครต้องการจะติดต่อผมโดยตรงนะครับ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ครับ 065 942 5654 นะครับ ID Line ผมเติ้งครับ ตัว T Thailand ครับ ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับ นี่ก็คือมาพูดคุยกันได้ตลอดเวลานะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะ โอเค เพิ่งผ่านพ้นไปนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ก็คือเป็นวันวาเลนไทน์นะครับ ยังไงก็ขออวยพรให้กับคู่รักทุกคู่นะครับ ก็ขอให้รักกันนานๆนะครับ ส่วนคนโสดนะครับ ก็ขอให้พบเจอกับเนื้อคู่นะครับ แล้วก็เจอรักแท้กันเร็วๆนะครับ อ่ะ เริ่มกันแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะ ท่านสามารถนำแผนการซื้อขายลงทุนทองคำนะครับ ไปปรับใช้ได้ในช่วงของวันที่ 15 จนถึง 17 กุมภาพันธ์ 66 นะครับ ข้อที่ 1 เลยนะครับ จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับ ตอนนี้ มันก็เสียสมดุลอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการย้ายตำแหน่งนะจากเดิมเนี่ยผมบอกไว้เมื่อวันจันทร์เนี่ยที่ 1,885 เหรียญนะครับ ปัจจุบันนะครับย้ายตำแหน่งนะ มารออยู่ที่ราคา 1,870 เหรียญนะครับ ถ้าเกิดภายใน 2-3 วันนี้นะ ราคาทองคำครับมันสามารถ rebound ขึ้นไปทะลุ 1,870 เหรียญได้นะครับ ก็แสดงว่าทองคำครับมันจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางทันทีนะครับ นั่นแปลว่า 1870 ครับ เป็นจุดที่ท่านสามารถที่จะเปิดซื้อ buy เข้าไปได้นะครับ ตามขึ้นไปเลยครับ แล้วก็ไปรอเป้าหมายกำไรครับที่ราคา 1,885 จนถึง 1,890 เหรียญนะครับ น่าจะได้เห็นกำไรตรงจุดนี้ ข้อที่ 2 ครับ และถ้าเกิดสมมุตินะครับว่าราคาทองคำนะครับมันปรับตัวขึ้นต่อนะ แล้วก็ rebound ขึ้นไปเนี่ยทะลุด่านราคา 1,890 เหรียญได้ด้วยนะครับ ก็เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกไม้หนึ่งเลยนะครับเพราะเป้าหมายกำไรนะครับจะรออยู่ที่ราคา 1,901 จนถึง 1,905 เหรียญนะครับ ข้อที่ 3 ครับ แต่ในปัจจุบันนี้นะครับ เราต้องยึดเอาความเป็นจริงก่อนว่าปัจจุบันตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยมันเคลื่อนไหวที่ราคา 1,850 เหรียญในตอนนี้นะครับ นั่นแปลว่าเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวเนี่ยก็ยังทำงานอยู่นะครับ ถ้าเกิดเรายึดเอาเกณฑ์ปัจจุบันเลยเนี่ยก็ต้องมองว่าราคาทองคำครับน่าจะมีโอกาสปรับตัวลงต่อมากกว่านะครับ ตราบใดที่ราคาทองคำเนี่ยยัง rebound ขึ้นไปยืนเหนือ 1,870 เหรียญเนี่ยยังไม่ได้นะครับ ต้องมองว่าทองคำน่าจะปรับตัวลงต่อ โดยคาดการณ์ว่าทองคำครับน่าจะมีโอกาสปรับตัวลงต่อเนี่ยไปถึงระดับราคาประมาณ 1,835 กับ 1,812 เหรียญนะครับ นี่คือตัวเลขที่คำนวณออกมาแบบเป๊ะๆนะครับ สำหรับคนที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่เพื่อเก็งกำไรขาขึ้นนะครับ หรือว่าคนที่ต้องการ เล่น เก็งกำไรหรือติดดอยตอนนี้นะครับ ก็ให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop รอนะครับ ไม้แรกเลยนะครับที่ราคา 1,858 ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1,863 จนถึง 1,865 ไม้ที่ 2 ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ที่ 1863 นะครับ ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ 1868 จนถึง 1870 ไม้ที่ 3 ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1868 นะครับ ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1873 จนถึง 1875 ไม้ที่ 4 ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1875 นะครับ ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1880 จนถึง 1882 นะครับ แล้วก็ไม้ที่ 5 ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,882 นะครับ ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1,888 จนถึง 1,890 เหรียญ ในส่วนของคนที่รอซื้อของถูกนะครับ ก็รอให้ราคาทองคำเนี่ยมันย่อตัวลงมาก่อนนะ แล้วหรือว่าตั้งเปิดซื้อ buy limit รอก็ได้นะครับ ที่ราคา 1,840 1,832 1,821 แล้วก็ 1,815 เหรียญนะครับ ทั้ง 4 จุดนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดเด้ง rebound นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการเปิดขาย sell เพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับ ก็เล่นตามแผนนี้เลยนะ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับไม้แรกครับที่ราคา 1,847 เหรียญนะครับ ตอนนี้ขยับลงมาอยู่ที่ 1,848 เหรียญแล้วนะครับ ก็ถ้าหลุดต่ำกว่า 1847 ลงมาได้นะครับ เปิดขาย sell ตามลงมา รอปิดกำไรที่ 1840 จนถึง 1842 นะครับ ไม้ที่ 2 ครับ ตั้งเปิดขาย stop ที่ราคา 1842 นะครับ หลุดลงมาได้ รอปิดกำไรที่ 1833 จนถึง 1835 ไม้ที่ 3 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1833 ครับ หลุดลงมาได้ รอปิดกำไรที่ราคา 1825 จนถึง 1827 แล้วก็มาที่ 4 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1825 นะครับ หลุดลงมาได้รอปิดกำไรที่ราคา 1818 จนถึง 1820 แล้วก็มาที่ 5 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1818 นะครับ หลุดลงมาได้รอปิดกำไรที่ราคา 1810 จนถึง 1812 โอเค ก็จบนะครับสำหรับคนที่เล่น Gold Spot อยู่นะครับ ตอนนี้ในส่วนของทองคำแท่งออนไลน์ 9.5 นะครับ ก็ยังใช้สูตรเดิมนะครับ เมื่อวันจันทร์เลยนะครับ ตอนนี้ทองคำก็มาจ่อๆอยู่ที่ประมาณ 29,900 นะครับ แต่ก็ยังขึ้นไปไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยว ใครที่ฟังคลิปนี้นะ แล้วเล่นทองคำแท่งออนไลน์ 9.5 อยู่นะครับ ย้อนกลับไปฟังคลิปเมื่อวันจันทร์นะครับ อันนั้นเนี่ยจะสรุปละเอียดที่สุดแล้วนะครับ ก็คงมาอัปเดตเพียงแค่นี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรก็เช่นเคยครับ คอมเมนต์มา โทรมา ไลน์มาได้เลยครับ แล้วถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจริงๆนะครับ ถ้าเกิดทองคำเคลื่อนไหวรุนแรงจริงในอาทิตย์นี้นะครับ เดี๋ยววันศุกร์ผมอาจจะมาทำเป็นคลิปพิเศษให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เราไปเจอกันวันจันทร์เลยครับ สวัสดีครับ